รัฐบาลเตรียมจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมภาคใต้เพิ่มอีก 8 จังหวัดนะคะ นอกเหนือไปจากจังหวัดสงขลาค่ะ โดยผู้เสียชีวิตต้องมีทายาทโดยธรรมยืนยันตัวตนรับเงินเยียวยานะคะ นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือสปกช.
อยู่ทางบ้าน สื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ก็จะเป็นการ
แถลงผลการประชุมถึงแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมภาคใต้ 2 ล้านบาท
แถลงผลของการประชุมนะครับ ของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์
ซึ่งตอนแรกค่ะเยียวยาเฉพาะจังหวัดที่ประกาศพรกฉุกเฉินนั่นก็คือที่สงขลานะคะ
ฉุกเฉินอุทกภัย สปกช นะครับ
แต่ล่าสุดแนวทางการพิจารณาเยียวยาเพิ่มอีก
ประจำ นะครับโดย
8 จังหวัดภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยก็รวมเป็น 9 จังหวัด คือสงขลา ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สตูล และสุราษฎร์ธานี แต่สุราษฎร์ธานีไม่มีผู้เสียชีวิตจึงเหลือ 8 จังหวัดค่ะ แต่ว่าต้องอยู่ในกรอบระยะเวลานะคะ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 27 พฤศจิกายนที่เป็นเงื่อนไขในการพิจารณา ส่วนคำจำกัดความของผู้เสียชีวิตก็คือจมน้ำเสียชีวิต เสียชีวิตในที่พักอาศัย หรือโรงพยาบาลที่ถูกน้ำท่วมขัง หรือล้อมรอบ เสียชีวิตระหว่างเคลื่อนย้าย หรืออพยพออกจากพื้นที่น้ำท่วมไปยังโรงพยาบาล หรือศูนย์พักพิงชั่วคราว สำหรับเอกสารผู้เสียชีวิตที่ญาติต้องใช้ก็คือใบมรณบัตร ไปรายงานคดี คำวินิจฉัยแพทย์และต้องมีการยืนยันตัวตนโดยทายาทโดยธรรมจะเป็นผู้รับเงินเยียวยานะคะนายสิริพงศ์ก็ยังขอบคุณจุฬาราชมนตรีที่ช่วยเหลือค่ะ เนื่องจากมีบางกรณีที่ต้องดำเนินการภายใน 24 ชั่วโมง ตามหลักศาสนา ทางจุฬาราชมนตรีได้มอบหมายให้คณะกรรมการมุสลิมในแต่ละอำเภอ เข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาแต่ละกรณีด้วย ขณะเดียวกันก็ได้จัดให้มีแพทย์มุสลิมสังเกตการในแต่ละประเด็นด้วยนะคะส่วนกระทรวงสาธารณสุขค่ะมีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในจังหวัดสงขลาพบผู้เสียชีวิต 145 คนเท่าเดิมจากเมื่อวานนี้ ระบุตัวตนได้แล้วนะคะ 123 คน อยู่ระหว่างการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล 22 คน และมีการส่งศพคืนญาติไปแล้ว 42 คน ก็คงเหลือ 103 คนค่ะขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรกโฆษกสปกช.ก็แถลงนะคะว่าจำนวนเงินที่มีการโอนเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมในช่วง 3 วันที่ผ่านมาจำนวน 186,330 ครัวเรือนก็เป็นจำนวน 1,676 ล้านบาทและในวันนี้ค่ะมีการโอนเงินนะคะให้กับ 368,099 ครัวเรือนก็รวมเป็นเงิน 3,312 ล้านบาทนะคะส่วนสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็กระจายในทุกพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่แล้วทำให้การลงทะเบียนออนไลน์เพื่อขอรับเงินเยียวยาตอนนี้สามารถทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะและเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีได้ลงนามประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่จังหวัดสงขลาหลังจากมหาอุทกภัยคลี่คลายลงก็มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ 5 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปและในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนะคะนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดลงพื้นที่จังหวัดสงขลาก็จะเป็นครั้งที่ 6 เพื่อติดตามการเยียวยาและฟื้นฟูประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ